เด็กๆอยากมาจับต้นจิ้งหรีดวันนี้เราอยู่ที่ ท้องทุ่งนา อันนี้เวลากี่ทุ่มหนึ่งทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูจิ้งหรีดกันนะคะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมคะ นี่ คือจะบอกว่าแม่แจ็คจับจิ้งหรีดจับกบได้นะคะแต่วันนี้เราจะมาจับจิ้งหรีดนะคะถ้ามาจับกบก็ต้องมาช่วง ตอนที่ฝนตกค่ะทุกคนคือจะบอกว่าแม่แจ็คเป็นผู้หญิงแต่ว่าแม่แจ็คทำได้ทุกอย่างนะคะจับกบหากบจิ้งหรีดอะไรแม่แจ็ค เป็นผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ด้านการทำมาหากิน <laughs> นี่ค่ะทุกคนถามว่าน่ากลัวไหม เอาจริงๆนะคะแม่แจ็คไม่กลัวนะแม่แจ็คไม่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 ค่อยไม่ไม่กลัวผีเนาะแม่แจ็คจะกลัวคนมากกว่า ทุกคนเห็นไหมคะ จิ้งหรีดเต็มเลยจับไม่ทัน นี่ค่ะ นี่ นี่ คือ จะบอกว่าจับไม่ทันนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม
มาตรงนี้หน่อย
นี่ค่ะนี่เห็นไหม คือจะบอกว่าเยอะมาก แม่แจ็คจับไม่ทัน นู่น นู่นค่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แจ็คค่อยถ่ายดูนะคะว่าเราจะได้เยอะกันไหมคือจะบอกว่าจับไม่ทันมันเร็วมาก นี่ค่ะเร็วมากนี่อ่ะมิมี่จับสิลูกอ่ะมิมี่จับสิ ว้ายนี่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 มันอยู่ตรงนี้
ไหนไหน
เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่
<laughs> แม่แจ็คต้องจับก่อนแล้วให้หนูจับ
นี่ โอ้แม่ต้องจับก่อนโอเคโอเค
ตา ทำแบบนี้
ไอ้ยโอ้ยอยากจับให้แม่จับก่อนใช่ไหม อ่ะมาใส่นี่อ่ะ ใส่ดีนะ เอาเข้าไป
ว้าย นี่ไง
อ่ะ
ตัวนี้จับยาก ว้าวมันเข้ายากอ่ะว้ายว้าย
อ่ะไหนไหนใครใครได้ใครได้เอามา
ไม่ใช่อ่ะ
เอาหัวลงสิลูก โอ้ยลูกหลานแม่แจ็คเก่งมากไป อ่ะไหนบูมบูมมาใส่ก่อนนะบูมบูม โอ้ยบูมบูมเก่งตบมือก่อน
เก่งจังเลย
อ่า
ตบมือก่อนตบมือก่อนคร
เออตบมือัอ่านี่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 
บ มิมี่ได้ไหม
มันหามันไปในนี้
นี่จับไปให้
แม่แม่แม่
แล้วอ่ะ
แม่แจ็ค
นี่นี่นี่
แม่แจ็คแม่แจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เออเออ
เอาใส่เอาใส่
อ่านี่อีกเอา
โอ้ยเก่งมากๆเลย
เอาเอาเอา
เอา
เอา
ก็จะเอานะ เออ เออ
ให้ให้มันให้ให้ให้
เรา
ให้น้องบูม
ใส่ไปแล้ว
อ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะนี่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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เนาะมาใส่อ่ะเก่งเก่ง
เก่ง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 
อ้าว
นั่นนั่นอ่ะจับจับเร็ว
นี่
เออจับจับลูกจับไม่เป็นไรให้น้องจับน้องจับได้
นี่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 
เออให้น้องจับเออกดหัวไว้เออ
นี่นี่
นี่ไงนี่ไงเออ
นี่
อ่ะมาใส่มาใส่ลูกมาใส่
ฮะ
เออ โอ้ยตบมือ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 โอ้ยเก่งเก่ง
ว้ายตบมือตบมือ
เฮ
เก่งเก่งสิ
้
ไหนคนเก่งคนเก่งยกมือขึ้นหน่อยแล้ว
ยกมือขึ้นเลย
โอ้ย
การอยู่นิ่งๆได้ไหมพี่ก็อยู่นิ่งๆอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออ
ไหนของน้องบูมของน้องบูมอยู่ไหน
นี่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 ของน้องบูม
นู่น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  อ่ะของน้องบูมอยู่นู่นอ่ะ
นี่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 
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
เออ
รีบเกาะเท้าไว้นี่
เอ้
นี่อีกนี่อีกนี่อีก
ย
นี่อีกอ่ะ
อ่ะเอาอีกนู่นนู่นนู่นตาให้นู่นนู่นตาให้
นี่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 
นี่นี่ตาให้นะนะ
นี่นี่นี่ นี่
ตัว
อ่ะใส่ลูกอ่ะใส่อ่ะ
เออ
นี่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 
โอ้ยเก่งตบมือตบมือตบมือเออเก่งเก่ง
อันอันนี้ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ตัวเล็ก
ผลงานวันนี้ค่ะทุกคนได้เยอะมาก ไปแป๊บเดียวเองค่ะ นี่ จิ้งหรีดไม่ต้องซื้อค่ะ หาเองกินเองเนาะ